เอาละฮะ มาต่อกัน part ที่สามกันเลยสำหรับส่วนใน part เนี้ย ก็ยังไม่แน่ใจว่าผมจะได้เจอกับ อ่าภารกิจอันใดนะ และข้างๆศาลเจ้ามาดูกัน เฮ้ย โอ้โห เป็นแบบว่าสวนสาธารณะให้ได้เล่นด้วย เฮ้ย เล่นได้ปะ อันนี้คือทางขึ้นนะ แล้วก็จะสไลด์ลงนะ อันแน่ อะไรแดงๆ กุ้งมังกรหรือเปล่า ฮัลโหลครับ สวัสดีฮะ จ๊ะ โอ้เจ้านั่นเอง เดี๋ยวสิ นี่แย่แน่ แบบนี้แปลว่าเจ้าเจอข้าอีกแล้วสิ เออ ผมดูไม่ออก แล้วว่าคุณจริงจังอยู่หรือเปล่าอะ อาข้าขอบอกให้เจ้ามั่นใจว่า นี่เป็นสิ่งที่ซีเรียสที่สุดในโลกในสามโลกแล้วนะ โอ้ งั้นเหรอฮะ เออ ผมหมายถึง อะไรอะ เออ คุณก็อยู่ตรงนี้แล้ว คงจะพูดอย่างอื่นไม่ได้หรอกฮะ ผมมองเห็นคุณน่ะ <laughs> นี่มันน่าฉงน สนเท่ซะไม่มี แต่มันคงมีวิธีแก้ไขอยู่ บางทีฉันคงจะคิดออกในระหว่างที่ไปสถานที่ต่อไป อ่ะ พูดถึงเรื่องนั้นน่ะ ตู้กระจกใส่ขนมปิดผนึกเหล่ามนุษย์ อ่า ถลำลึกหยุดแวะหาตู้น้อยๆหนึ่งเดียวคงไม่มาลองตามหาตรงที่มีอยู่หกอัน เออ อ้าว แปลไปอีกสักรอบสิ <chuckles> อันนี้ใช้ได้เลยฮะ ขอบใจ เอ่อ ข้าภูมิใจในตัวเองมากนะ เลิกคุย เลิกคุยหัวได้แล้ว ขอให้โชคดีในการตามหาข้า ไปอีกแล้วครับเจ้าลุง โอ้โห มีหลายสีนะตัวนี้ เอ้ย เหมือนจะเจอสมบัติอันล้ำค่าให้เจ้าหมาได้เราได้ผ่านจุดนั้นไปได้ แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนนะหมา อุ้ย ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่หมา ไม่ได้เรียกลูกพี่ครับ หืม เอ๋ ร้านนี้แปลกๆนะ เฮ้ย ร้านอะไรวะ อุ้ย โอ้โห ยังจะเดินชนอีก อ่า เข้าไปได้ไหมเนี่ย ฮัลโหลครับ อ้าว เข้าได้เฉยเลย ดูดิ ทำไมเป็นโหมด figure figure แต่ตัวเนี้ย กิ้งก่าเหรอ ใช่ลุงเปล่า ไม่ใช่นะ เออ เฮ้ย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นน่ะ เขาสลบหรือว่าให้แมวนวดกันนะ เออ หวัดดีครับ เออ ดูเหมือนมนุษย์ของคุณจะตุยไปแล้ว <chuckles> แต่ทุกอย่างโอเคไหมฮะ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ น้องสาวฉันน่ะ รามูเนะ บินหนีออกไปน่ะ น่าจะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะฮะ อันที่จริง อันนั้นก็เรื่องธรรมดาเลยแหละ หล่อนชอบบินออกไปข้างนอก อยู่แล้ว แล้วหล่อนก็จะกลับมาเอง พร้อมกับเรื่องราว เรื่องเล่ามากมาย จากละแวกนี้ วันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัย ถนนไม่มี ถนนไม่มีรถวิ่งเลยอ่ะ เพราะพวกมนุษย์ซ่อมท่อแตกกันอยู่ อ๋อ เพราะอย่างนั้นถนนก็เลยโล่งและเปียกแฉะ อี เรื่องหยีไม่ใช่ปัญหา ปัญหาก็คือ รามูเนะประกาศ ก้าวว่า หล่อนจะออกไปบวกกับแมวนี่สิ <laughs> โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหจริง หล่อนดูหนังเรื่องตกโต วี เอส บอสเหมียว แบบมาราธอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะ แล้วก็เอาแต่พูดเรื่องต่อสู้แมวนับตั้งแต่นั้นน่ะ ฉันคิดว่าหล่อนอยากจะสู้ เล่นเล่นต่อสู้ เพราะงั้นฉันก็เลยบอกว่า ฉันจะเป็นบอสเหมียวเอง ถ้าหล่อนอยากจะเล่นเป็นต๊กโต ก็กลายเป็นว่าหล่อนอยากจะบวกกับแมวจริงๆอะสิ แล้วคุณไม่ใช่แมวจริงๆหรอ ไม่ใช่สำหรับหล่อน ฉันเป็นพี่ชายของหล่อนน่ะ ไม่ยอมให้หล่อนชนะตอนที่เล่นแบบต๊กโต หล่อนบอกว่าต้องการต่อสู้ของจริงกับแมวจริง ฉันก็ว่าจะออกไปตามหาหล่อนอยู่ แต่พอนุชของเราเห็นกรงเปล่าๆเข้าแล้ว ก็นั่นแหละ ทั้งน้องสาวแล้วก็นุชต่างก็ต้องการฉัน มันจะเลือกใครได้อะ อืม คุณต้องทำอย่างนั้น ไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอกฮะ ยังไงผมสำรวจแถวนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะไปดูรามูเนะด้วย จริงเหรอ งั้นก็ขอฝากเธอด้วยแล้วกันนะ ได้เลยฮะ ขอบอกผมมาว่าหล่อนหน้าตาเป็นยังไง เออ เธอเห็นพวกสีฟ้าที่อยู่บนถนนไหมล่ะ หล่อนหน้าตาแบบนั้นแหละ แต่เป็นสีเหลืองสด แล้วก็ไว ถ้าเจอหล่อนแล้วผมก็ต้องทำยังไงบ้าง เป็นคำถามที่ดี ขอฉันคิดดูก่อนนะ อืม อ่ะ ช้าก่อน นั่นแหละ แผนเด็ด รามูเนะไม่รู้จักเธอ เพราะงั้นหล่อนน่าจะคิดว่าเธอน่ะเป็นแมวจริง ก็ผมเป็นแมวจริง แล้วถ้าเธอจับหล่อนได้แล้ว ก็ปล่อยให้เธอหลุดไปได้ มันจะได้เหมือนกับว่าหล่อนเอาชนะบอสเดี่ยวได้จริงๆ มันก็จะได้พอใจ อืม ผมไม่เคยทำตัวเป็นบอสของอะไรมาก่อนเลย ฟังดูน่าสนุกจัง ฟังดูน่าสนุกจังฮะ เอ่อ รามูเนะโมโหเก่งมากเลยนะ เธอจะต้องทึ่งแน่ หล่อนชอบบินออกไปตามถนนด้านขวาของร้านนี้ อ่า แจ๋วเลยฮะ จะได้พารามูเนะกลับมาบ้านเดี๋ยวนี้เลย ผมหมายถึง ต๊กโตไม่มีโอกาสเอาชนะบอสเหมียวได้อยู่แล้ว ขอบใจนะ บอสเหมียว <laughs> คือมันมีกรงอยู่ด้านหลังใช่ไหม มันจะมีนกที่เลี้ยงอยู่ที่ร้านนี้ครับ มันออกไปไป ไปแบบว่าหาแมวไง เดี๋ยวเราจะรับบทเป็นแมวตัวนั้นกัน อ่า นกอยากต่อสู้กับแมวเหรอ มันมีตัวเป็นประมาณนี้แต่ว่าสีเหลืองครับ ช่วยกันหาหน่อยนะ เอออะ อะ ใช่ น่าจะใช่แล้วแหละ เอาละ ลงมาซะดีๆ ย่อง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 พลาด นี่แน่ ยังไง รามูเนะเอ๋ยตะครุบเลย อ้าว เอาแหละดอกนี้ เป็นยังไง โอ้ไม่นะ บอสเหมียว ขังราชันตกโตไว้ในคุก กองเล็บ หรือจะนี่ หรือจะจบจกของฮีโร่ผู้กล้ากันนะ เออครั้งนี้บอสเหมียวจะไม่ยอมให้ตกโตชนะแน่ เจ้าจบสิ้นแล้ว ข้าคือบอสเหมียวผู้ทำลายความมหันต์โอเค กรอดข้าคือบอสเหมียวผู้ทำลายความมหันต์ว้าวชั่วร้ายจะไม่มีอ่ะขอบใจข้าหมายถึงกรากฮ่าฮ่าฮ่าตกโตบีมตกโตเตะตกโตทุ่มเจ้าแพ้อีกแล้วบอสเหมียว ช่างเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของตกโตรอให้พี่รู้เรื่องนี้ก่อนอายาเฮ้ยกูเจอกับอะไรวะเนี่ย เอาแหละ มาดูดิ อ่า เหมือนเหตุการณ์จะอยู่ในกรงเรียบร้อยแล้วนะฮะ บอสเหมียวจะมาที่นี่เพื่อประลองกับข้าแล้ว <laughs> ฉันฟื้นฟูการต่อสู้ครั้งก่อนของเราแล้ว เอ่อ ก็น่าสนใจนะ แต่ตอนนี้ฉันไม่อยู่เวลาถิ่นหน้าที่ อ่า โอ้ แมวแปลกหน้าที่เคยเจอมาก่อน เลย หรือเธอจะเป็นบอสเหมียวผู้โด่งดังนะ นี่ทำเป็นไม่รู้จัก อ่า ฉันเองแหละ ตอนนี้ฉันถูกปลดมาเป็นรองบอสเหมียวแล้ว น้องสาวของฉันเล่าเรื่องการต่อสู้อันดุเดือดให้ฟังแล้ว น่าเสียดายที่ฉันไม่มีโอกาสได้เห็นมัน ไม่เป็นไร ยิ่งมีพยานรู้เห็นน้อยยิ่งดี ฉะนั้นเพื่อเป็นรางวัลปลอบใจ ฉันจะสอน อีโมติคอนสบายๆให้กับเธอ เอาแหละ ทำมันฟิน จะนวดตรงไหนก็ดีไปหมด ตอนนี้ฉันคงต้องไปให้ความสนใจกับนุชของฉันก่อน ยังเหลือการกอดรักฟัดเหวี่ยงอีกเยอะ กว่าฉันจะทำให้นุชนั้นกลับมาลุกขึ้นยืนได้ อ่า ยังยืนไม่ได้นะ ดีใจที่ได้เจอพวกคุณทั้งสองนะ ขอให้โชคดีกับนุชด้วย บ๊ายบายบอสเหมียว เฉดเอาวะ <laughs> มี มึงยังขี้มาได้อีกเหรอ อ๋อ อ้าว โอ้โห กะจะมาหาของ อ๋อ โปรดบอกข้าทีว่าอย่างน้อยเจ้าก็รู้ว่า การท้าทายแต่ละอันมันยากขึ้น เออ ผมคิดว่ามันง่ายนะ <laughs> มีข้อมูลบางจุดที่น่าสงสัย บางทีข้าคงต้องลองทำตรงข้ามกับที่ผ่านมา นี่ยิ่งทำให้มีไฟขึ้นไปอีก อึก ไม่ว่าจะทางไหน ข้าจะปรับปรุงวิธีของข้าอีกต่อไป จงรับคำใบ้นัดสลัดไปซะ อ่า ไม่ ก่อนนี้ข้าปราณีอ่อนให้ก่อน งั้นมาลองปีนให้สูงเสียดหลังคา ให้เจ้ามาเจ้าข้าเจอข้าที่สวนดาดฟ้า ตรงที่น้ำไหลออกมาเย็นชื่นใจ เอ๋ ยอดเยี่ยมเลยฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าคุณออกเสียงคำว่าเสียดยังไงอ่ะ ได้แค่วันนี้แหละ ขอให้โชคดี อ่า โอเค ได้คำใบ้นิดนึงนะ แต่ก็เจอโดยไม่ได้ตั้งใจอยู่ดีอะนะ เออ หลาย หลายครั้งแล้วนะฮะ คือเราปีนมาเก็บของตรงนี้มากกว่า ไอ้ยะ อย่าบอกนะ อ๋อ จุดงีบ อื้อหือ มีการดีไซน์จุดงีบได้สวยงามมาก เอาแหละ ขออันนี้ก่อนแล้วกัน และผมก็ไม่พลาดที่จะเก็บเจ้ากระดูกมาด้วย นี่ไง ไอ้ ผมวางให้เลยแล้วครับ เออ แต่ เอ้า ใกล้ๆก็มี โอ้โห ข้ามมาซะไกล หรือว่าเราต้องใช้หมวกนี้ อ่า เพื่อการปีนที่ดีขึ้น เกี่ยวหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่มี ไม่เกี่ยวเลย โอ้โห เนี่ยดูดิ ใกล้จะถึงอยู่แล้วเนี่ย หมดแรงก่อนนะ ปึ๊บ อันนี้แหละได้แล้ว อุ้ย เจอกับมนุษย์ที่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่บนดาดฟ้าของเขา เราคงโดนน้ำไม่ได้สินะ <chuckles> แต่ว่าดูเหมือนด้านในนั้น ด้านในนั้นจะมี ใช่เลย สิ่งที่เราอยากได้มา เวรแล้ว มันไม่ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เราต้องไปด้านนู้นดิวะ นี่แน่ ไอ้มนุษย์ ฉันต้องไปด้านนี้ อ๊ะ เอาใหม่เลยกู ปึ๊บ ตรงนี้แหละ ฉันจะไปตรงนี้ เออ เนี่ย อ้าว แม่งเจออีกแล้ว เออ จำตามคำ คำใบ้เลยนี่หว่า เกี่ยวกับน้ำ ใช่ใช่ใช่ เจ้าเหมียว โล่งใจที่เจอ ที่เจ้าหาที่ข้าเจอนะ อ่า <chuckles> ปกติคุณไม่ได้พูดแบบนี้นะฮะ โอ้ นั่นมันเรื่องก่อนที่ข้าจะมาถึงที่นี่ ทำไมมันสูงอย่างนี้ล่ะ เออ มันก็สูงอย่างนี้แหละฮะ ถ้ามันเป็นสวนดาดฟ้า โอเค งั้นดาดฟ้าก็เป็นข้อจำกัดของกิ้งก่า พวกเราจะต้องไปสถานที่แห่งหนึ่ง เฮ้ย สถานที่แห่งนี้บัดเดี๋ยวนี้เลยเจ้าเหมียว แล้วถ้าสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้กิ้งก่า ขอจรลีก่อน การเล่นซ่อนหาจบลงแล้วเหรอฮะ โอ้เฮ้ เจ้าต้องการคำใบ้ละสิท่า เจ้าเด็กนี่ คุณแค่บอกสถานที่ผมก็ได้ฮะ ไม่แหละ ไม่ เอาอย่างนี้ สวนดาดฟ้าเห็นท่าไม่เข้าที อยู่ตามซอกอย่างนี้ข้าสดใส ลองมองหา เป้าขาวแดงอยู่ไกลๆ แล้วก็ไปโน่นนั่นละกันเอ่ย โอ้โห สุดยอดการแปลไทยนะ แต่ว่าเราจะเข้ายังไงครับ มันสามารถที่จะเปิดนี้ได้ปะ หรือว่าต้องปิดน้ำ เฮ้ย จริงดิ แล้วเราต้องรีบไปเหรอ? เฮ้ย นี่ไง นี่ไง โอ้โฮ จังหวะโคตรได้ โอ้โฮ อย่าเพิ่งเปิดน้ำ อย่า มนุษย์ขอร้อง ขอกินปลาก่อน เสร็จฉันแหละมนุษย์ นี่ไง อัปเกรดตัวเองก่อนแล้วกัน กินเลย ง่ำ ๆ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  อ๋อ นุ่มป่า ปลาแสนอร่อยอีกตัว ตอนนี้คุณสามารถปีนได้สูงขึ้น อ้าว ก็คือจะไม่เหนื่อยขึ้นนะ อา มี Stamina เพิ่มขึ้น โอเค โคตรดี มา ขออนุญาตไปทางนี้แล้วกันครับ อุ๊ย เอาแหละ ถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนหัว และเราก็ได้เป็น หมวกเห็ด โอ้โฮ หมวกเห็ดที่เหมาะกับการไปเที่ยวที่สุด ว่าเราจะได้ แล้วเห็ดไปไหน ตอนนั้น <laughs> เปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับ มันคืออะไรอะ เฮ้ย โอ้โฮ มีแสงระยิบระยับ อ๋อ มันคือที่งีบ เป็นศาลพระภูมิ โอ้โฮ ดูท่านอน อุ๊ย เหลืออีกอันเดียวเราจะครบแล้ว ฮึบ อา โอ้โฮ ตรงนี้มันน้ำเยอะจังวะ ท่อแตกก็ ไปได้ยังไงวะเนี่ย เชด ขโมยปลาจากชาวประมง อ้าว มีลุงคนนี้ ตกปลาอยู่ว่ะ คุณผู้ชม ต้องไปขโมย นั่นไง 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 ปลา ต้องกินนะ ต้องกินเสริมพลัง ฉันจะขโมยยังไงเนี่ย อย่าเพิ่งไปครับลุง เดี๋ยว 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 ขโมยยังไงก่อน อันแน่ เจอแล้ว โอเค โอเค อ้อมมานี่ดิ เชี่ย มันไม่ได้อ่ะ เฮ้ย โอ้โห นี่ไง จังหวะ เอ้า มันตกอยู่เนี่ย อย่าเอา โอ้โห ลุง ลุง ขอ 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 เออ อด ก็คือเดี๋ยวมันจะหล่นมาตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเรารอเลยเลยกัน ตัวที่สามแล้ว พลาด ผมขอเลยครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โทษนะครับ ขอโทษนะครับ ขอหาวิธีกินก่อน ตามมาไหม? เออ ไม่ตามมา กินเลยดิถ้างั้นน่ะ กินก่อนครับ ขอบคุณมากนะครับ อา อร่อยเลย ปลาของชาวประมง ปีนได้สูงขึ้นสุด ๆ ไปเลยตอนนี้ ก็อยากได้หมวกหรือเปล่าล่ะ อ่า รบกวนด้วยครับ อ่า อยากได้ครับ เอาไปเลย อุ๊ย โอ้โฮ เสียแล้วอะ หมวกไทยากิ อ่า นี่ไม่ใช่ปลานะครับ เป็นขนมวาฟเฟิล สามารถกินได้ทีเดียว สาม อันเลย อะไรวะ โอ้โฮ มีอันนี้ด้วยเหรอ ตู้กาชาปรากฏขึ้นเรียบร้อย อ่า ขอเปลี่ยนเลยแล้วกันครับ Truffle แสดงว่า โอ้โฮ มีหลายคอลเลกชันเลย ก็คือได้จากตู้นี้ด้วย อืม <chuckles> นี่เหรอหมวก อา ไว้หาตู้อื่นแล้วกันนะ อีกาไปก่อนแล้ว นี่ไงไม่ต้องพึ่งเลย ของดีอยู่นี่แน่ ๆ มันจะไปแย่กว่าในตู้ได้ยังไงวะ มันคือหมวกปลายังไงเล่า เหมียวแทบพ่ายแพ้ต่อความน่ากินของมัน โอ้โฮ โคตรน่ารักเลยเนี่ย ไอ้หยา ปลาจริงด้วย โอ้โฮ เหมือนจะเป็นปลา ปลาทูเหรอ เออ ประมาณนั้น มา เปิดวาร์ปเพิ่มกันดีกว่าครับ เย้ อา ได้ ได้เพิ่มแล้วตรงนี้ โอ้ มีอีกหนึ่ง อ๋อ แผนที่คือมีประมาณนี้นะ ทั้ง map ก็มีอยู่ประมาณ ส ห้า ห้าท่อที่เราต้องไปครับ โอเค น่าจะถึงแล้ว ช่วงข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้ เราจะได้เปิดวาร์ปไว้ ได้เลยครับ มีฮะนะ Perfect อ่า งงดิมนุษย์ งงดิ มิตรงมิติอะไรวะ <chuckles> คุ้นๆนะน่ะ โดดเด่นเลยทีเดียว เหมือนจะต้องไปจากทางนี้นะ ทางนี้หรือเปล่า ใช่เลย ชัดเจนครับ เดี๋ยวผมไปหาเดี๋ยวนี้แหละ หาง่ายเหลือเกินนะฮะ เออ อุ๊ย โอ้โฮ ต้องลงก่อนวะเนี่ย โอ้ย ไปเก็บของก่อน ปึ๊บ มีอะไรข้างในไหม ว้ามีมีดดาบด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ มิ เอ๊ะ ทำอะไรวะมีดดาบ น่าจะเป็นของ quest เหรอ อุ้ย ข้าไปดูแล้วกันโอ้ได้ยากนี่ตรงนี้ ขออนุญาตวางก่อนเลย จ๊ะเอ๋ลุง สวัสดีฮะกิ้งก่า หายใจเข้า สอง สาม สี่แล้วกันไว้สอง สาม สี่ ห้า เป็นไรหรือเปล่าฮะ หก เจ็ดแล้วก็หายใจออกสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คุณอยากให้ผม ปล่อยคุณอยู่คนเดียวมันก่อนไหม <laughs> เอาไม่อะอย่าอย่าจะทิ้งข้าไป ข้าไม่ทันรู้ตัวเลยว่าที่นี่มันสูงขนาดนี้ แค่ข้าอยากจะรีบลงจากดาดฟ้าใจแทบจะขาดแล้วข้าก็เลือกตำแหน่งเรียกที่ข้านึกได้แล้วก็รีบตรงมาเลย สัญลักษณ์ เป้าธนู แม่นแล้วใหญ่ๆแดงๆและเรียบง่ายแต่พอเข้ามาถึงแล้วอ้า ข้าข้าว่ากำลังแพนิคแล้วอ่ะเจ้าแมวอย่าว่า จะให้ล่องหนเลย ข้าได้แต่พยายามหายใจจนเจ้ามาเนี่ย อ๋อพยายามแบบ ตั้งสติใช่ไหม เออคุณทำได้ดีแล้วฮะกิ้งก่า แล้วผม จะไปไหน จนกว่าจะไม่ไปไหนจนกว่าคุณจะรู้สึกปลอดภัยฮะ ผมว่าพวกเราคงต้องหยุดเล่นซ่อนหากันแล้วแหละมันไม่สนุกเลยถ้ามันทำให้คุณต้องกลัวความสูง มันไม่ใช่ความกลัวน่ะเจ้าเหมียวมันคือการเตือนภัยทางด้านสุขภาพเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความตาย เชดโคตรคม เอ่อแต่คุณยังไม่ตายนะผมจะไม่ยอมให้มีอะไรเลวร้าย แต่คุณยังไม่ตายนะอะไรนะ คุณบอกว่าคุณต้องตายแน่แต่คุณก็รอดมาได้ครั้งสองครั้งนั่นหมายความว่า ว่าข้าเป็นอมตะ เออผมก็ไม่ได้ค่อยแน่ใจนะแต่ที่แน่ๆ เออหมายความว่าคุณกล้าหาญมาก และคุณมีวิธีรับมือกับสถานการณ์ที่น่ากลัวครับ ข้าทำได้จริง จริงเหรอบางทีข้าก็ คงทำเรื่องยากๆได้มากกว่าที่ข้าคิดสินะ มันทำให้ข้านึกถึงได้ ยังมีเทคนิคล่องหน เหลืออยู่ใน ให้ทดลองเยอะด้วยแถวแถวพื้นดิน อ่า ถ้าคุณมั่นใจนะฮะ และไม่ต้องกังวลกับเรื่อง แต่งคำใบ้ก็ได้ ไม่ไม่ไม่ข้าชอบแบบนั้นอ่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนนะอ่ะฮะ มาอีกแล้ว จงเดิน เลาะเล่นริมฝั่งชน ข้าจะแอบแยบยนดูเจ้าล่ะ ตามหาข้าคือที่เจ้าปรารถนา เว้นแต่ปลาจะพาเจ้าหลงทางไป อ้าว มีเกี่ยวกับปลาด้วยเหรอ อืม แต่ผมปรารถนาคือกลับบ้านนี่ <laughs> ข้าเกรงว่า สัมผัสจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะงั้นตอนนี้เจ้าก็เลยได้ความปรารถนาใหม่ไปแล้ว คุณอยากให้ผมช่วยพาลงไหมฮะ ไม่แหละ แต่เจ้าช่วยอยู่แบบนี้สักครู่ แล้วดูให้แน่ใจอีกทีว่าข้าสามารถย้ายไปที่อื่นได้ไหม ได้เลยฮะ เข้าใจแล้วฮะกิ้งก่า ผมเชื่อในตัวคุณฮะ ไปอีกแล้ว โอ้แล้วก็คงทิ้ง part ที่สามไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ โอ้โห แล้วไอ้ดาบเนี้ยไว้ทำอะไร เดี๋ยวไปเจอกัน part ต่อไปครับ โอเคไหม โอเค อาริงาโต ไปแล้วเว้ย บิช เพื่อ